ผมชื่อสุทินครับ แล้วผมก็ฝันแบบนี้อยู่บ่อยๆ และทุกครั้งก็จะมีน้องแลมมี่นางเอกสุดฮอตมาวนเวียนอยู่ในฝันของผม นี่คือเหล่าเพื่อนๆของผม ผมอยากเป็นนักดนตรีร็อกชื่อดัง แต่ความฝันทั้งหมดก็มาพัง เพราะดันมาเกิดเรื่องประหลาดๆพวกนี้ซะก่อน ทำไรครับ
แย่แล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ สาวน้อยสาวใหญ่ท้องปุบปับพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยครับ ดูสิครับหน้าตาเด็กยังเหมือนกันอีก ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็กนะครับเนี่ย
นอกจากจะหน้าเหมือนแล้ว เจ้าเด็กพวกนี้ยังรสนิยมเหมือนผมเป๊ะ ผู้หญิงคนนี้พ่อขอนี่
มึงเป็นมนุษย์ต่างดาวเปล่าวะ
เฮ้ย
ไอเด็กสเปิร์มพวกเนี้ย มันมีวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นโอกาสเสี่ยงที่มันจะเกิดการกลายพันธุ์นั้นเป็นไปได้ค่อนข้างสูงด้วย รู้วิธีปราบมันแล้วเว้ย
จริงเหรอครับด็อกเตอร์
คุณแลมมี่มีมีมีฟองติดอยู่ที่ไหล่คุณแลมมี่ด้วย
ก็มาเอามันออกไปสิคะ
อุ๊ย
ลามก